ครับผมอันนี้เป็น อาหารมื้อเที่ยงวันนี้นะครับผม ขอไปเสียงรบกวนด้วยนะครับเสียงรถไฟนะครับ โอเคครับผมอันนี้เป็นแกงป่านะครับ แกงป่านะครับผม นี่ครับผมแกงป่านะครับ นี่ครับผมอันนี้ทั้งชามเลยเนาะครับผม นี่ครับผม แล้วก็ อันนี้เป็น เอ่อหมูหวานนะครับอันนี้ข้าวข้าวสวยนะครับน่าจะเป็นข้าวกล้องเนาะ นี่ครับผม นี่ครับผมอันนี้เมนูมื้อเที่ยงวันนี้นะครับผม นี่ครับผม อันนี้หมูหวานนะครับ หมูหวานเนาะอันนี้ข้าวสวยนะครับผมข้าวสวยได้จะเป็นข้าวกล้องเนาะครับ ข้าวสวยก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็เมนูมันมีแค่นี้แล้วเนาะ โอเคนะครับผมก็ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ